สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ผมสร้างมั่ง วันนี้สร้างมั่งนะฮะจะพา มาชมเนาะมาชมมาดูมาเขาเรียกว่าทำความรู้จักนะครับกับระบบน้ำมันเชื้อเพลิงในเรือนะครับก่อนที่จะไป ไล่ระบบมันเนี่ย ก็ต้อง เกริ่นกันก่อนสักนิดหนึ่งเนาะน้ำมันเชื้อเพลิงในเรือนะครับโดยเฉพาะในเรือ บรรทุกสินค้าขนาดใหญ่นะครับเขาใช้น้ำมันเชื้อเพลิงอยู่ อยู่สองชนิดนะครับหลักๆเลยเขาใช้สองชนิดเนาะก็คือน้ำมันดีเซลหมุนช้านะครับแล้วก็น้ำมันเตา ทั้งสองชนิดเนี่ยมันก็มีแยกนะครับแยกเกรดแยกเบอร์อีกต่างๆนานา หลากหลายเลยเนาะแล้วแต่ เจ้าของเรือเนาะแล้วแต่เรือนะครับจะเลือกใช้เอาแต่ละแต่ละเกรดแต่ละราคานะมันก็ไอ้มันก็มีราคาเนาะค่าใช้จ่ายที่แตกต่างกันออกไปนะครับโดยเฉพาะน้ำมันเชื้อเพลิงในเรือเนี่ยโดยเฉพาะของเครื่องจักรใหญ่เนาะส่วนใหญ่แล้วเขาจะใช้น้ำมันที่เรียกว่าน้ำมันเตานะครับเป็นเชื้อเพลิงเนาะเพราะว่าน้ำมันเตาเนี่ยเขามีราคาถูกนะครับมันคุ้มค่าเนาะที่จะเอามาใช้นะครับในการขนส่งขนาดใหญ่นั่นเองเพราะว่าเรือลำหนึ่งนะครับ กินน้ำมันวันวันหนึ่งนี่ก็โอ้โหหลายตันนะครับเขาคิดเป็นตันเป็นสิบตันสิบห้าตันเนาะแล้วแต่ขนาดของเครื่องจักรใหญ่นะครับแล้วแต่ขนาดของเรือนั่นเองอ่ะ อ่าตามภาพเลยนะครับตามภาพเลยอ่าภาษาไทยเนาะเขาก็เรียกว่าเครื่องนะครับ อ่าเขาเรียกว่าเครื่องอะไรเอ่ยเครื่องนะครับทำความสะอาดน้ำมันนะครับเนี่ยเจ้าตัวนี้อ่าหรืออ่าภาษาเรือนะครับภาษาคนประจำเรือเขาเรียกว่าเพียวนะครับเพียวเครื่องทำความสะอาดน้ำมันเนาะเจ้าตัวนี้เป็นของน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับส่วนของน้ำมันเตานะ อ่าบางท่านอาจจะสงสัยเนาะเพราะว่า ในเรือเนี่ยทำไมต้องเพียวเนาะในรถยนต์มีแค่กรองเนาะใช้แค่กรองได้ไหมนะครับอ่ามันก็ไม่ได้เนาะสำหรับอ่า น้ำมันที่ใช้ในเรือนะครับเพราะว่าเวลารับมาเนี่ยรับน้ำมันมาเนาะมาเก็บไว้ในถังที่เรียกว่าถังสโตนะครับมันก็เก็บไว้เป็นระยะเวลานานเนาะมันอาจจะเกิดการเสื่อมคุณภาพอาจจะมีขี้ตะกันมีตะกอนมีเศษสนิมเศษฝุ่นนะครับมีน้ำปะปนมากับน้ำมันนะครับซึ่งกรองกรองเนี่ยโดยคุณสมบัติของเขาแล้วเขามีหน้าที่แค่ดักนะครับดักหรือขวางไม่ให้ไม่ให้สิ่งสกปรกเนาะเล็ดลอดผ่านกรองไปได้นะครับแต่ มันเป็นแค่เพียงอ่าเขาเรียกว่าผิวเผินเท่านั้นเองเนาะ ส่วนเครื่องทำความสะอาดน้ำมันเนี่ยเจ้าตัวนี้นะครับคุณสมบัติของเขาก็คือสามารถแยกนะครับทำความสะอาดน้ำมันในระดับโมเลกุลนะเพราะว่าเขาหมุนนะครับเป็นวงกลมเนาะเขาเรียกว่าแรงเหวี่ยงหนีศูนย์นะครับโดยประมาณ แปดพัน แปดพัน เนาะถึงหนึ่งถึงหมื่น หมื่นสองพันรอบต่อนาทีนะโดยประมาณนั้นแหละแล้วทีนี้การหมุนเป็นวงกลมของเขานะครับเขาจะเหวี่ยงนะครับฝัดน้ำมันออกไปด้านข้างเนาะ แล้วมันจะเกิดเขาเรียกว่าน้ำหนักจำเพาะนะครับ ส่วนที่ไม่ใช่น้ำมันเนาะมันจะแยกเป็นชั้นเป็นชั้นนะครับ ส่วนที่หนักส่วนที่เบาส่วนที่อยู่ตรงกลางเนาะเขาจะแยกเป็นชั้นเป็นชั้นนะครับ เจ้าตัวนี้เขาก็จะทำการกลั่นการอ่า เขาเรียกว่าอะไรดักจับเอาเนาะว่า น้ำมันเนี่ยมันอยู่ส่วนไหนส่วนที่เป็นของเสียมันจะอยู่ตำแหน่งไหนนะครับ ของวงกลมทำนองนั้นแหละ <laughs> เจ้าตัวนี้นะครับของเรือลำนี้เนี่ยใช้ระบบอัตโนมัตินะครับ อัตโนมัตินี่เลย อัตโนมัติของเขาก็คือใช้คอมพิวเตอร์นะครับในการควบคุม คนเนาะ คนนะครับมีหน้าที่แค่มาปิดเปิดระบบตามขั้นตอนแค่นั้นเอง ส่วนที่เหลือแล้วนะระบบเขาจะบริหารจัดการของเขาเองเนาะเวลามีปัญหาเขาก็จะแจ้งเตือนนะมีสัญญาณแจ้งเตือนมี alarm ดังทำนองนั้น แค่นั้นนะครับไม่ต้องมีขั้นตอนอะไรมากมายอ่ะเดี๋ยวเรามาไล่ระบบกันสักนิดหนึ่งนะครับ อ่า ในเรือเนาะอย่างที่ทราบกันก็คือเขาเดินทาง เป็นระยะเวลา ในทะเลค่อนข้างนานนะครับค่อนข้างนานเนาะจากประเทศหนึ่งไปอีกประเทศหนึ่งทวีปหนึ่งไปอีกทวีปหนึ่งครับเวลาเขาเดินทางเนี่ยกว่าจะถึงที่หมายนะครับก็ใช้เวลานานนะครับเพราะฉะนั้นการบริโภคน้ำมันเชื้อเพลิงของเรือค่อนข้างเยอะเนาะ เขาก็ต้องมีที่เก็บนะครับที่เก็บน้ำมันต่างๆน้ำมันเชื้อเพลิงโดยเฉพาะน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยเขาก็จะมีถังนะครับเขาเรียกว่าถัง store นะครับเขาก็จะแยกไว้ตามส่วนต่างๆของเรือไม่ว่าจะเป็นหัวเรือท้ายเรือนะครับกลางลำเรือเนาะ เวลาเขาใช้นะครับเวลาเขาจะใช้งานนะครับเขาก็จะดูดจากถัง store มาไว้ถังเซ็ตอ่ามาไว้ถังเซ็ตเขาเรียกว่าถังเซ็ตหรือถังพักนั่นแหละ อ่าหลังจากดูดมาจากถังเซ็ตนะครับก็จะเอามาเข้าเครื่องเพียวเนาะเครื่องเพียวก็ตามต้นคลิปเลยที่เห็นนะครับเนี่ยแวบหันมาหันมาเขาก็จะเอาเข้ามาในเครื่องเพียวนะครับพอเพียวเสร็จเขาก็จะไปที่ถัง service นะถัง service ที่เรียกว่า service tank นั่นเองอ่าถัง service เนี่ยคือถังที่เตรียมความพร้อมที่จะป้อนนะน้ำมันเชื้อเพลิงเข้าไปในระบบของเครื่องยนต์เท่านั้นเองอ่าส่วนน้ำมันเตาเขาก็จะมีขั้นตอนเพิ่มเติมอีกหนึ่งขั้นตอนนั่นก็คือเข้าเครื่อง อ่าปรับสภาพน้ำมันเนาะภาษาไทยเขาก็เรียกว่าเครื่องปรับสภาพน้ำมันพูดง่ายๆภาษาอังกฤษเขาก็เรียกว่าฮีเตอร์นั่นแหละ <laughs> น้ำมันเตานะครับมันไม่สามารถจุดระเบิดได้ในอุณหภูมิห้องนะเพราะฉะนั้นน้ำมันเตาต้องทำให้ร้อนก่อนทำให้อุ่นก่อนนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยต้องได้เก้าสิบองศาเซลเซียสนะครับถึงจะ ป้อนเข้าระบบน้ำมันเชื้อเพลิงของเครื่องยนต์ในเรือได้เนาะเขาก็จะมีเครื่องปรับสภาพนะครับออกจากปรับสภาพแล้วถึงจะเข้าสู่ระบบของเครื่องยนต์เท่านั้นเองอ่าเจ้าตัวนี้เป็นห้องเตรียมน้ำมันนะครับห้องเตรียมน้ำมันก็จะมีน้ำมันอ่าน้ำมันดีเซลนะครับน้ำมันเตาเนาะเจ้าตัวนี้เป็นของน้ำมันเตาเนาะเจ้าตัวนี้เป็นของน้ำมันดีเซลนะครับเจ้าตัวนี้เป็นของน้ำมันหล่อหรือน้ำมันเครื่องนั่นเองก็เพียวเหมือนกันเขาก็มีกรองมีเพียวนะครับอ่ะเดี๋ยวออกไปข้างนอกกันเดี๋ยวผมจะพาไปดูอ่าเฉพาะถัง service ถังเซ็ต ทั้งน้ำมันดีเซลแล้วก็น้ำมันเตาเนาะเพราะว่า อ่า store tank เนี่ยมันค่อนข้างที่จะหายากนิดนึง มันต้องไปดูแบบเรือนะครับแปลนเรือว่าอ่าถัง store เนี่ยเขาเอาไว้ส่วนไหนของเรือบ้างเนาะมันมีหลายถังมากมายเดี๋ยวจะไปดูเฉพาะในส่วนของห้องเครื่องแล้วกัน แวบอาจจะเสียงดังนิดนึงนะครับ เพราะว่าเปิดพัดลมเนาะในห้องเครื่อง เพราะว่าถ้าไม่มีพัดลมเปิดเข้ามาในห้องเครื่องเนี่ย เวลาทำงานนะครับทำไม่ได้เนาะร้อน <laughs> ร้อน อันนี้เขาเรียกว่า service นะครับ ดี โอ นั่นก็คือน้ำมันดีเซลนะครับ service tank ถังที่หนึ่งอ่า เจ้าตัวนี้ อ่า ดี โอ นะครับ service tank ไอ้ถังที่หนึ่งโอ้ยขออภัย <laughs> อันนี้ถังที่สองนะถังที่สองอันนี้ ดี โอ นะครับเซตเนาะถังอันนี้ถังเซตคือถังพักนั่นเอง อันนี้เพิ่มเติมมาอยู่ใกล้ๆกัน นี่ก็คือ D อ่าไม่ใช่ D อืม แอล โอ นะครับ แอล โอ นั่นก็คือน้ำมันหล่อนะครับ หรือน้ำมันเครื่องเท่านั้นเองอ่าเจ้าตัวนี้นะครับเจ้า ดี โอ เนาะหรือน้ำมันดีเซลอ่าจะใช้นะครับ กล้องมันเป็นอะไรเนี่ย <laughs> จะใช้กับเครื่องเครื่องอ่าปั่นไฟเป็นหลักนะครับ เพราะว่าเครื่องปั่นไฟเนี่ย อ่าสำหรับเรือลำนี้นะครับ เขาไม่สามารถที่จะใช้น้ำมันเตาได้เนาะเขาก็ต้องใช้น้ำมัน ดี โอ นะครับดีเซลหมุนช้า แล้วก็ใช้ในเครื่องจักรใหญ่ด้วยนะ เครื่องจักรใหญ่นะครับ เขาจะใช้น้ำมัน ดี โอ หรือน้ำมันดีเซลเนี่ยเฉพาะตอนสตาร์ทแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือตอนนะก่อนจะดับเครื่องนะครับ ก่อนจะดับเครื่องจักรใหญ่เนาะหรือเลิกเครื่องจักรใหญ่นั่นแหละนะเขาจะถึงจะเปลี่ยนมาใช้น้ำมันอ่าดีเซลเนาะส่วนอ่าอยู่ในช่วงของการเดินทางนะครับ การเดินทางหรืออะไรต่างๆเนี่ยเขาก็จะใช้น้ำมันเตาเป็นหลักเนาะเจ้าตัวนี้ส่วนของน้ำมันดีเซลนะครับหนึ่งถังสองถังสามถังแล้วก็น้ำมันน้ำมันเครื่องเนาะหันมาแวบๆแวบๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไม่มีไม่ไม่ตัดไม่ต่อนะครับ หันไปเลย อันนี้ก็ถังดับเพลิงเนาะทางเจ้าหน้าที่เขา service นะครับเขายกมาไว้ตรงนี้ก่อน <laughs> ยังไม่ได้เอาเข้าที่เนาะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูถังน้ำมันเตาแล้วกันถังน้ำมันเตา ถังน้ำมันเตานะครับ อ่า นี่ครับผมอ่า High เนาะ H F O นะ <laughs> Service Tank เนาะถังที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ถังเซตเนาะเซต อันนี้ถังเซตเนาะเนี่ยเซต เขาเรียกว่า เอฟ โอ นะครับถังเซตแล้วส่วนนู้นก็เป็น service อีกถังหนึ่งเดี๋ยวค่อยไปดูกันมาดูตรงนี้ อ่าน้ำมันเตาเนาะเดี๋ยวจะดูเดี๋ยวจะผมจะให้ดูหน้าตามันมันเป็นยังไง มันจะมีอ่าคราบที่หลงเหลืออยู่เนาะตรงนี้เงี้ยว ต้วยมาแล้วต้วยมาแล้วนี่ ยังเป็นเป็นยังไงเอ่ยสีสันสดใส <laughs> นี่คือน้ำมันเตานะครับน้ำมันเตาเหนียวนะครับเหนียวแต่ไม่ถึงขั้นขนาดเป็นอ่ายางมะตอยนะแต่ก็เหนียวเติบอยู่ อ่ามันต้องให้ความร้อนก่อนเนาะถึงจะเอาเข้าไปใช้งานในระบบอ่าน้ำมันเชื้อเพลิงได้เนาะอันนี้ถัง อ่า service อ่ะไปเรื่อยๆเดี๋ยวพาไปเบิ้ง ถัง service อันนี้ก็เป็นถัง service นะครับถัง service อีกถังหนึ่งเจ้าตัวนี้ อ๋อลมลมมันเป่าไม้ <laughs> อ่ะในส่วนของน้ำมันเตานะครับ อันนี้น้ำมันเตาเขาเรียกว่าเครื่องปรับสภาพน้ำมันนี่เห็นไหมเอ่ย แอบ อ่ะ เห็นบอ <laughs> เอาให้เห็นแค่นี้ละกันเนาะเห็นบออ่าเจ้าเครื่องนี้นะครับผมเวลาน้ำมันนะครับน้ำมันอ่า เอฟ โอ หรือน้ำมันเตานะครับเขาออกมาจากถัง service เนาะเขาต้องผ่านเครื่องอ่าปรับสภาพน้ำมันก่อนนะครับถึงจะ อ่าส่งต่อไปที่ระบบเครื่องยนต์นั่นเอง เจ้าตัวนี้อ่าระบบการทำงานของเขานะครับใช้คอมพิวเตอร์ในการควบคุมเช่นกันเนาะเจ้าตัวนี้ใช้ระบบคอมพิวเตอร์นะครับเพราะว่ามีระบบเซ็นเซอร์ต่างๆมากมายคนคนนะครับคนมีหน้าที่แค่มาปิดเปิดแล้วก็ตั้งค่าเซตระบบเท่านั้นเอง <laughs> ระบบเขาจะทำงานอัตโนมัติเนาะถ้ามีปัญหาเขาก็จะแจ้งเตือนนะมี alarm มีอะไรดังเจ้าหน้าที่เขาก็จะวิ่งมานะครับปรับแต่งตั้งค่าให้มันถูกต้องทำนองนั้นแหละเนี่ย เขาจะมีเฟอร์นิเจอร์มากมายนะครับมีปั๊มมีกรองเนาะมีอ่าเครื่องไดอะแฟมมีฮีเตอร์นะครับเจ้าตัวนี้ฮีเตอร์ที่เขาหุ้มหุ้มไว้เนี่ยเป็นฮีเตอร์นะครับเป็นฮีเตอร์เป็นคล้ายๆฮีเตอร์ไฟฟ้าเท่านั้นเอง นะ ก็มันก็ค่อนข้างซับซ้อนนะครับ ถึงแม้น้ำมันอ่าน้ำมันเตานะครับมันจะเป็นน้ำมันที่มีราคาถูก แต่ก็ต้องแลกมาด้วยกับด้วยการเนาะเพิ่มเติมเครื่องจักรนะครับเอามาเขาเรียกว่า ถึงจะเอามาใช้กับเครื่องยนต์ได้เนาะ ก็มันก็คุ้มนะครับมันก็คุ้มเนาะเพราะว่าเครื่องจักรเนี่ยก็ลง เอาเครื่องจักรมาวางแค่นั้นเองแล้วก็มีการบำรุงรักษานิดๆหน่อยๆเนาะมันก็คุ้มค่านะครับกับการใช้งานนะถ้ามันไม่คุ้มค่ากับการใช้งานเนี่ยทางเรือเขาคงไม่เอามาติดตั้งให้มันเสียเวลาหรอกเนาะทำนองนั้น <laughs> อ่าก็เอามาฝากกันครับผมเดี๋ยวผมจะแถมให้กับห้อง control แล้วกันเดี๋ยวเดินเข้าไปในห้อง control เนี่ยไม่ต้องเดินเข้าไปหรอกอยู่ข้างนอกก็พอเนาะเนี่ยห้อง control แป๊บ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 เนี่ย อ่าเจ้าตัวนี้นะครับกระจกกระจกเนี่ยกระจกนี่อันนี้เป็นกระจกนะกระจกเจ้าตัวนี้เขาเรียกว่ากระจกนิรภัยนะครับ กระจกนิรภัยเนี่ยตามตำนานเล่าว่านะเล่าว่านะครับค้อนปอนเหวี่ยงเข้ามาเนี่ยกระจกใบนี้นะครับไม่แตกนะครับ ไม่แตก เชื่อไหมเชื่อไหมว่าไม่แตกนะครับอ่าบอสบอสผมเนี่ยผมจะเล่าให้ฟังพี่ป๊อกกันแหละ อ่าเขาทำงานอยู่นอกห้องห้องเครื่องเนาะแล้วทีนี้เนี่ย เขาจะมีอ่าอ่าคู่หูเขาเรียกคู่หูคู่หูเนาะที่อ่าเข้าเวรห้องเครื่องคู่กันนะครับนั่งอยู่ข้างในห้อง control แต่ทีนี้สัญญาณเตือนนะครับ alarm อ่ามันดังเนาะมันดังเวลาเราจะเคลียร์ alarm หรือไปกด reset alarm เนี่ยเราต้องไปกดในห้อง control อ่า อ่าพอ alarm มันดังเนี่ยมันก็ดังวู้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 เวกโวยวายนะครับตรงนั้นนั่นแหละแล้วทีนี้เนี่ย อ่าคู่หูหรือ oiler เนาะ oiler เขาทำงานในตำแหน่ง oiler ไม่ยอมกด reset สัญญาณ alarm สักทีนะครับคนอยู่ข้างนอกเขาก็หนวกหูนะครับลูกพี่ผมเขาก็เลย จับค้อนได้เคลี้ยงมาเลยนะครับเคลี้ยงใส่กระจกบานนี้นะครับ ดังปุ๊กเลยไม่แตกนะครับไม่แตกแค่ดังสั่นสะเทือนเฉยๆ <laughs> มันเป็นระบบนิรภัยนะครับต่อให้ห้องเครื่องนะครับประสบเหตุ ที่เรียกว่าไฟไหม้หรือเกิดการระเบิดนะครับภายในห้องเครื่องเนี่ยกระจกตัวนี้เนี่ยก็สามารถที่จะทนแรงระเบิดได้นะครับนะแค่นี้ละกันเอามาฝาก <laughs> หมดแล้วเนาะ วันนี้หมดแค่นี้เนาะเดี๋ยวมีต่อคลิปหน้ามีอะไรก็เดี๋ยวผมจะเอาลงมาเรื่อยๆแล้วกันสวัสดีครับ